สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าบ้านใครใช้กล่องดิจิตอลทีวีอยู่นะครับ แล้วก็บังเอิญ วันดีคืนดีเกิดไม่มีไฟสัญญาณขึ้นมานะครับ ปกติมันจะมีไฟสีเขียว ตัวกล่องเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ คือตอนเนี้ย เราสันนิษฐานว่าตัวอแดปเตอร์เนี่ยมันเสียเพราะว่ามันไม่มีกระแสไฟจ่ายเข้าที่ตัวเครื่องนะครับ ที่แอปช้อปปิ้งนะครับ ตอนนี้เขามี อแดปเตอร์ที่ สามารถสั่งซื้อมาใหม่ได้นะครับ อันนี้ตัวผมซื้อมาเป็นอแดปเตอร์ใหม่นะครับ ก็อยู่ที่ราคา แปดสิบ กว่าบาทนะครับ สามารถใช้งานทดแทนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อดู เสร็จปั๊บ ชึบ มีไฟติดปกติ โอเค เรียบร้อยใช้ได้ครับ แต่ถ้าย้ำอีกทีนะครับ ถ้าไฟตรงนี้ไฟสีเขียวไม่มี หรือว่าเป็นไฟกระพริบ แสดงว่าตัวอแดปเตอร์นี้เสียนะครับ เพื่อนๆ สามารถซื้อได้นะครับ ในราคาที่ไม่ถึงร้อย แต่ถ้าเราซื้อตัวดิจิตอลกล่องดิจิตอลทีวีใหม่เนี่ย อาจจะหมดได้ สี่ห้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ